ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับจอสค่ะ Jossy Berry ค่ะ beauty blogger สาวสองที่สวยที่สุดในประเทศไทยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นหัวข้อกันไปเรียบร้อยแล้วว่า วันนี้เราจะมารีวิวเสื้อผ้าสำหรับวันวาเลนไทน์กันนั่นเองนะคะ อย่างคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าไปสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่าเทศกาลพิเศษต่างๆนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเสื้อผ้าลุคหวานๆ feel แบบอาจจะเป็นโทนขาวๆสว่างๆสำหรับวันที่แบบว่าไปออกเดทหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะต้อนรับวันวาเลนไทน์มันอยู่ในช่วงของวันวาเลนไทน์อย่างนี้เราก็อยากจะแต่งลุคแบบหวานๆอะไรอย่างนี้กันบ้างเนาะโอเคก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าคลิปนี้จอนเลือกเสื้อผ้าตัวไหนมาบ้างนะคะก็ไปดูกันเลยจ้า สำหรับชุดแรกนะคะทุกคนทาดา ชุดนี้ก็จะบอกว่าเป็นชุดที่พอได้มาแล้วเนี่ยรู้สึกเห่อมากๆแล้วก็ส่วนตัวแล้วจะชอบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจอนให้ดูกันก่อนว่ารูปทรงก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระโปรงยาวลงไปอย่างนี้เลยนะคะจะเป็นเดรสแบบปัดไหล่อะค่ะแล้วก็ช่วงบริเวณไหล่เนี่ยจะชอบมากๆเลยคือมันจะมี feel แบบว่ากรุยกรายเขาเรียกอะไรอะเป็นแบบเป็น ruffle นะคะช่วงนี้แล้วก็แขนเนี่ยก็จะเป็นแขนแบบยาวลงไปแบบนี้เลยนะคะจริงๆชุดนี้จอใส่นานแล้วเนาะก็ตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีแล้วคือได้มาก็ใส่เลยเพราะว่ารู้สึกชอบมากๆแต่ว่าจริงๆชุดนี้ก็คือนอกจากจะใส่ไปออกเดทแล้วเนี่ยจอนมองว่ามันสามารถใส่ได้หลากหลายโอกาสมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะไซส์ที่จอนใส่ก็จะเป็นไซส์ S เนาะเอาเป็นว่าทุกชุดที่จอนเลือกมาเนี่ยก็จะเน้นเป็นไซส์ S เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าชุดไหนที่ใส่ออกมาแล้วหลวมไปคับไปเนี่ยจอนก็จะบอกอีกทีหนึ่งเนาะว่าชุดนี้มันหลวมหรือมันคับแต่ว่าชุดนี้ไซส์ S ก็คือใส่ออกมาแล้วพอดีมากๆเลยนะคะชอบมากๆแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปซื้อตามถ้าเกิดว่าสนใจนะเดี๋ยวจอยจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะจะได้ตามไปซื้อกันได้แล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดด้วยนะสำหรับ Jossy Berry เลยนะจ๊ะชุดต่อไปคือชุดที่จอยกำลังใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะทุกคนสังเกตว่าก็จะเป็นแขนยาวแล้วก็คอเต่านิดนึงเนาะข้างบนเนี่ยจะเป็น C2 ส่วนข้างล่างมันจะเป็นจัมป์สูทยาวลงไปเลยนะคะก็ชุดนี้ เลือกมาเป็นไซส์ S นะคะแต่จอร์จเลือกพลาดเพราะว่าเป็นชุดที่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันคับคือมันจะเล็กกว่าไซส์ปกตินะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปซื้อชุดนี้ตามนะคะก็อาจจะต้องเลือกเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้น1ไซส์นะคะมันก็จะพอดีตัวมันก็เลยทำให้พอเป็นไซส์ S แล้วเนี่ยเวลาใส่ออกมามันก็เลยรั้งช่วงเป้านิดนึงอาจจะไม่ได้โชว์ให้เพื่อนดูเนาะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงแต่ว่าช่วงบนเนี่ยก็คือโอเคใส่มาแล้วก็ยังโอเคดูดีอยู่นะคะแต่ว่าช่วงแขนสังเกตดูนะมันก็จะแบบยังรู้สึกว่าแน่นๆนะคะช่วงบริเวณนี้จริงๆชุดนี้เสียดายมากเป็นชุดที่จอรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะอย่างเนื้อผ้าเนี่ยสังเกตดูมันเป็นเนื้อผ้าที่แบบ สวยมากๆเลยเป็นลูกไม้ที่ดูแล้วแบบดูแพงอะค่ะไม่ใช่ลูกไม้ราคาถูกนะออกปะชุดนี้คือหวานมากแบบ เป็นสีชมพูแล้วออกปะแล้วก็จะมีแบบว่า ตุ้งติงตุ้งติงห้อยลงไปอย่างนี้นะคะจริงๆชุดนี้มันจะผิดคาดจอดนิดนึงมันน่าจะเป็นชุดที่แบบอีเส้นๆตรงเนี้ยสังเกตดูคือจอดคิดว่ามันควรจะตรงปะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกแนวแบบหยิกๆนิดนึงซึ่งจอดไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการที่เราไปส่งซักหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่า จริงๆจอดเอาไปส่งซักมาแล้วทีเนี้ยมันก็เลยพอกลับมาซักกลับมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แต่จอยก็จำไม่ได้ว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันหยิกเป็นเส้นมาม่าอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยลืมสังเกตดูนะคะแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยตอนที่มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะเป็นอย่างเงี้ยคือเราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องไม่สวยแน่ๆเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าผิดคาดมากใส่ออกมาแล้วคือสวยมากพอดีหุ่นมากๆเลยนะคะชุดนี้ก็เป็นไซส์ S อีกเช่นเคยนะคะก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ S เนาะเนื้อผ้านะคะเป็นเนื้อผ้าที่บางเบาแล้วก็มีความยืดหยุ่นเวลาเดินเนี่ยคือเดินได้สะดวกมากๆเลยนะคะจอยก็เลยรู้สึกว่าชอบชุดนี้มากๆเลยข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือเส้นที่มันไม่ตรงนั่นเองนะคะอย่างอื่นคือได้หมดคือชอบมากๆแล้วก็จะบอกว่าเส้นตรงเนี้ยคุณภาพดีด้วยนะก็คือว่ามันไม่ได้ร่วงง่ายๆนึกออกปะชุดต่อไปจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันแล้วก็แขนยาวออกไปอย่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วระหว่างลูกไม้ตัวนี้กับตัวที่จอใส่อยู่นะส่วนตัวแล้วจอรู้สึกว่าจอชอบลูกไม้อันนี้มากกว่าเพราะมันจะเป็นลูกไม้ที่มีความหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานกว่านะแต่ว่าลูกไม้อันนี้เนี่ยลองสังเกตดูมันก็จะมีความแบบบางๆนิดนึงเนาะแต่ว่าจอร์จมองว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ตที่น่าจะได้ใส่บ่อยเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นสีขาวแล้วมันก็มีความบางเบาอะนึกออกปะคือมันสามารถใส่ที่บ้านเราได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันร้อนจนเกินไปอะไรเงี้ยก็เวลาใส่จอก็จะใส่บราไว้ข้างในแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ทับแล้วก็อาจจะใส่กับกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะสำหรับวันที่แบบว่าสบายๆไม่ได้อยากจะแต่งตัวอะไรเยอะมากมายอะไรอย่างงี้เนาะก็จะหยิบเสื้อตัวนี้ขึ้นมาใส่แต่ว่าจอยังไม่ได้ใส่เอาไปด้วยเดี๋ยวจอจะขึ้นรูปให้ดูนะว่านางแบบในเว็บไซต์เนี่ยเขาใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงคะก็โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะเสื้อตัวนี้มากันที่ความสวยหรูดูแพงนะคะชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆอะไรอะคล้ายๆเสื้อ blazer ปะแต่ว่ามันจะเป็นเดรสแบบยาวลงไปคือสามารถใส่เป็นชิ้นเดียวได้เลยนะคะก็ detail น่ารักมากๆเลยสังเกตดูแขนอันนี้คือแขนนะมันจะมีแบบพองๆออกมาแบบนี้แล้วก็เป็นแขนยาวลงไปแล้วก็จะเป็นเสื้อคอปกนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นปกแล้วก็มีกระดุม กระดุมก็จะเป็นกระดุมสีขาวแบบนี้ จะบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่เนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้ามีความหนาแล้วก็ใส่ออกมาแล้วเนี่ยดูสวยหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ ก็จอร์จใส่ไปเรียบร้อยแล้ว สังเกตดูตรงคอเสื้อนะคะ คอปกก็จะมีคราบรองพื้นติดอยู่ แปลว่าใส่ไปแล้วยังไม่ได้ซักนั่นเองนะคะ ก็ใส่ไปจิบชากับเพื่อนสาวมานะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยจอชอบตัวนี้ไม่รู้ทำไมคือมันใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นสไตล์ของเราเรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองนะคะจอร์จเลือกหยิบมาใส่คู่กับรองเท้าวาเลนติโนสีนูดนะคะ แล้วก็ถือกระเป๋า Lady Dior คือมันเป็นอะไรที่ perfect แล้วก็ลงตัวมากๆ คือชอบมากๆเลยสำหรับชุดนี้ เสื้อตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อแขนยาวธรรมดาธรรมดาเลย แต่ว่าความไม่ธรรมดาของนางก็คือตัวอยู่ตรงที่ detail คอค่ะทุกคนเห็นปะมันจะเป็นแบบเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมหรือว่าหัวใจก็ไม่รู้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าลูกไม้นะคะน่ารักมากเป็นเสื้อที่จอร์จมีความรู้สึกว่าเหมือนกันกับเสื้อลูกไม้ตัวเมื่อกี้เลยนะคะที่สามารถใส่ได้ทั้งวันที่แบบว่าชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาใส่แล้วก็ผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่แบบไม่ได้หนามากมันก็จะบางๆอะไรประมาณนี้ค่ะใส่ออกมาแล้วเนี่ยสบายมากๆเลยแต่ว่าชุดนี้รู้สึกว่าจอยังจะไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่เนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นรูปนางแบบในเว็บไซต์ให้ดูแล้วกันว่าใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะสำหรับตัวจอแล้วเนี่ยจอมองว่าผ้าทวีตเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนี้คลาสสิกไปแล้วนะคะเวลาพูดถึงผ้าทวีตเนี่ยก็จะนึกถึงแบรนด์ Chanel เนาะเพราะว่า Chanel เนี่ยเขาก็จะเป็น original ในการแบบว่าทำอะไรที่เป็นทวีตออกมานะคะซึ่งจอคิดว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อของแพงขนาดนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างแพงเลยนะคะก็เลยเลือกตัวนี้มาค่ะทุกคนจริงๆให้ดู detail ใกล้ๆก่อนก็จะเป็นผ้าทวีตแบบสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็จะตัดขอบเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะสวยมากตอนแรกอะจอร์จเข้าใจว่ามันเป็น blazer เว้ยคือ blazer ก็เหมือนกับว่าเป็นเสื้อคลุมอะไรเงี้ยก็กะว่าจะซื้อมาใส่คลุมแต่พอลองแล้วเนี่ยปรากฏว่าชียาวค่ะยาวคือแบบกลายเป็นเดรสได้เลยนะคะลืมให้ดูกระดุมว่าเป็นกระดุมสีทองแบบนี้ก็เลยเอามาใส่เป็นเดรสนะคะเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูว่าตอนที่ใส่แล้วเป็นอะไรยังไงคือสวยมากให้ความรู้สึกคลาสสิกดูแพงดูเรียบหรูโดยที่แบบว่าไม่ต้องพยายามมากนะคะแต่ก็คำเตือนนิดนึงว่า ชุดนี้คือเป็นชุดที่โคตรร้อนใส่แบบว่าถ้าใส่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ร้อนมากๆเลยนะคะอย่างวันนั้นเนี่ยจอสใส่ไปถ่ายรูปกับดอกไม้ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งมานะคะก็จริงๆมันสวยมากแต่ก็ด้วยอากาศบ้านเราเนาะมันก็เป็นอะไรที่ร้อนมากๆเลยแนะนำว่าใส่ไปในห้างไปในอากาศที่แบบว่าเย็นๆหน่อยก็จะโอเคกว่าเนาะแน่นอนว่าพูดถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยก็จะต้องมีสีแดงนะคะจอยก็ได้เลือกชุดสีแดงมา1ชุดทาดา มันจะเป็นชุดแบบว่ายังไงอะเป็นเดรสปาดไหล่อย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น detail แบบแขนยาวออกไปแบบนี้แล้วก็จะมีโบผูกอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งชุดนี้ก็เหมือนเดิมจอนยังไม่ได้ใส่เนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรประมาณไหนเนาะน่ารักดีนะคะสำหรับจอนแล้วจอนก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลสมราคาอะไรอย่างนี้เนาะจอนติดอย่างหนึ่งคือจอนรู้สึกว่าจอนไม่ค่อยชอบโบตรงนี้เท่าไหร่สังเกตดูนะมันเป็นโบที่แบบดูตั้งใจอะมันตั้งใจไปปะก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจว่าแบบจะอยากใส่ชุดนี้หรือเปล่าเนาะแต่ก็โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าใครที่มองหาเดรสสีแดงอยู่ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะแล้วมันก็ไม่ได้โปมากด้วยนะปิดท้ายกันที่ชุดนี้เลยนะคะชุดสุดท้ายก็จะเป็นเสื้อ blazer ค่ะเป็นเสื้อคลุมก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดขอบขาวแบบนี้สวยงามมากๆแล้วก็จะบอกว่าข้อดีของเสื้อตัวนี้นะก็คือสังเกตดูนะมันเป็นผ้าที่แบบบางๆอะ มันจะไม่ได้หนาอะไรมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ที่บ้านเราเรารู้สึกสบายมากๆเลยถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวแต่จอร์จคิดว่าเราสามารถใส่แล้วไม่ทรมานอะโอเคนึกออกปะแล้วก็จะมีอันนี้ให้ด้วยนะคะเป็นสาย ก็จะเป็นสายยาวๆแบบนี้แล้วก็จะเอามาผูกบริเวณเอวนะคะแล้วก็ผูกเป็นโบเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอตอนใส่ให้ดูนะคะก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่น่ารักมากๆก็สามารถเอามา mix กับกางเกงขายาวหรือว่าจะ mix กับกางเกงขาสั้นก็ได้นะคะและนี่นะคะก็คือเสื้อผ้าจาก shein.com ที่จอร์จเลือกมาในช่วงวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคปะบ๊ายบาย